สวัสดีครับ thaiforex dot net นะครับ มาพบกับบทเรียนพื้นฐานวิดีโอบทที่ สาม กันนะครับ ตลาด FOREX ทำกำไรได้อย่างไรนะครับ ตลาด FOREX สามารถทำกำไรได้ สอง ทิศทางอย่างที่วิดีโอก่อนหน้านี้ที่ผมได้อธิบายไปแล้ว คล้ายๆกับตลาดฟิวเจอร์หรือว่าตลาดซื้อขายล่วงหน้านะครับ ซึ่งเราสามารถทำกำไรในกรณีที่ดัชนีมีการปรับตัวขึ้น หรือดัชนีมีการปรับตัวลงได้นั่นเองนะครับทำกำไรได้ สอง ทาง ซึ่งคำสั่งที่ใช้ในการซื้อขายมีเพียง สองคำสั่งครับ ก็คือซื้อแล้วก็ขายนะครับ หรือว่า buy แล้วก็ sell เป็นคำสั่งปกติทั่วไปที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของทั่วไป การซื้อในตลาดหุ้น รวมถึงการซื้อขายดัชนีในตลาด FOREX เช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูในกรณีที่เรา buy เราจะกำไรได้ยังไง แล้วเราจะขาดทุนได้ยังไงนะครับ ในกรณีที่เรา buy นะครับ เป็นการคาดการณ์ในกรณีที่เราคาดการณ์ว่าดัชนีจะปรับตัวขึ้น ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆก็คือเราทำการซื้อทองนะครับ ถ้าเราคาดการณ์ว่าในอนาคตราคาทองคำจะปรับตัวขึ้น เราก็ทำการซื้อณตอนนี้ครับ เก็บไว้ หนึ่ง บาท ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ราคาทองคำ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ ต่อ หนึ่ง บาททองนะครับ ระยะเวลาผ่านไปนะครับ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นครับ เป็น สองหมื่นสามพัน บาท ยกตัวอย่างสัปดาห์ถัดไปนะครับ ดังนั้นราคาดัชนีมีการปรับตัวขึ้นนะครับ ถ้าเราขายทอง หนึ่ง บาทตัวนั้นกลับ เราก็จะได้กำไรง่ายๆนะครับ คล้ายๆกัน แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อขายจริงๆในตลาด FOREX นะครับ เราซื้อดัชนี นั่นคือถ้าเราทำการ buy ดัชนีณจุดนี้ ราคาปรับตัวขึ้นไป แล้วเราปิดออเดอร์นะครับ ปิดการขายปิดการซื้อนะครับ ดัชนีตัวนั้นเราก็จะได้กำไรณจุดนี้ในตรงทางตรงกันข้ามกันครับ ถ้าเราซื้อดัชนีณจุดนี้แล้วราคาดัชนีปรับตัวลง เหมือนกันครับ ถ้าเราซื้อทอง หนึ่ง บาท ราคา สองหมื่นสองพัน ณ เวลานี้สัปดาห์หน้าราคาทองปรับตัวลงเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ถ้าเรารีบใช้เงินนะครับ แล้วเราขายทองคำหนึ่งบาทนั้นซะ เราก็จะได้เงินกลับ สองหมื่นหนึ่งพัน ซึ่งเราก็จะขาดทุน หนึ่งพัน บาท เหมือนกันครับ ในกรณีที่เราซื้อดัชนีณจุดนี้ พูดง่ายๆคือเราบายจุดนี้ แต่ตัว Index หรือว่าดัชนีของสกุลเงินนั้นปรับตัวลง ถ้าเราปิดออเดอร์ณจุดนี้ ทำการปิดออเดอร์จุดนี้นะครับ เราก็จะขาดทุนเพราะดัชนีมันปรับตัวลงครับ มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ในกรณีที่เราทำการ sell จุดนี้ค่อนข้างที่จะเป็นจุดที่หลายคนค่อนข้างที่จะสับสนว่าในกรณีที่เรา ซื้อขายจริงๆเป็นสิ่งของเนี่ย sell ก็คือเรา sell ในกรณีที่เรามีของในมือ ยกตัวอย่างเช่น เราถือทองคำอยู่หนึ่งบาท นะครับ แล้วสัปดาห์หน้าเนี่ย นะครับ เราคาดการณ์ว่าราคาทองคำมันจะปรับตัวลง นะครับ สิ่งที่เราทำคืออะไรครับ เรา sell ทองนะวันนี้ เราขายทองครับ สมมติว่า สองหมื่นสองพัน บาท เราขายทองหนึ่งบาท วันนี้เราได้เงินมา สองหมื่นสองพัน เผอิญว่าสัปดาห์ถัดไปราคาทองมันปรับตัวลงจริงๆครับ เหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเป็นยังไงครับ เราเอาเงิน สองหมื่นสองพัน มาซื้อทอง เราได้ทองหนึ่งบาทกลับมาครับ แต่เรายังมีเงินเหลืออีก หนึ่งพัน เหมือนกันครับ ในกรณีถ้าเราคิดว่าราคาทองมันจะลง เราขายทองไปแล้ว สองหมื่นสองพัน แต่เผอิญว่าสัปดาห์ถัดไปนะครับ ราคาทองมันเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นสามพัน บาท แต่เรารีบที่จะใช้ทองครับ ถ้าเราอยากจะได้ทองเราต้องเอาเงิน สองพันสองร้อย ไปซื้อ แต่ว่าเงินไม่พอ เราต้องเพิ่มอีกพันหนึ่งครับ ก็คือพูดง่ายๆเราก็ขาดทุน หนึ่งพัน บาท เพื่อที่จะให้ทองหนึ่งบาทกลับมาเหมือนเดิม นะครับ อันนั้นเป็นการซื้อขายจริงๆ ถ้าเป็นดัชนีแล้วครับ เราไม่ต้องคิดมากครับ ดัชนีเราไม่ได้มีของในมือ เราไม่ได้มี index ในมือ แต่เราแค่คาดการณ์อย่างเดียวครับ ไม่ต้องสนใจว่า มันราคาดัชนีณเวลานั้นมีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราคาดการณ์ว่าดัชนีมันจะลง เรา sell ไปเลยครับ ณเวลาณตำแหน่งที่เรา sell ตำแหน่งนั้นเนี่ย เผอิญว่าระยะเวลาผ่านไปดัชนี index มีการปรับตัวลง และเราทำการปิดออเดอร์นั้นซะ เราก็จะได้กำไรครับ เพราะเรา sell ราคาลงเราก็ได้กำไร ในกรณีตรงกันข้ามกัน ถ้าเราเปิดออเดอร์ sell ปุ๊บ ราคาปรับตัวขึ้นครับ ถ้าเราปิดออเดอร์ตัวนั้นไปเราก็จะขาดทุนตามปริมาณตามขนาดของออเดอร์ที่เราซื้อขาย นะครับ ขาดทุนกำไรขึ้นอยู่กับ ปริมาณที่เราซื้อขาย เดี๋ยวเราจะอธิบายในวิดีโอถัดๆไปนะครับ ทีนี้ ถ้ามายกตัวอย่างในแพลตฟอร์ม เอ็ม ที ไฟว์ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเรา buy ณจุดนี้นะครับ เรา buy ณราคานี้ หนึ่งจุดศูนย์หก อ้าว เหมือนกันครับ ระยะเวลาผ่านไป ราคาดัชนีปรับตัวขึ้นมาที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด เป็นยังไงครับ ราคาปรับตัวขึ้นเราคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นเราก็เลย buy ดังนั้นจากจุดนี้มาจุดนี้ ถ้าเรา buy เราจะได้กำไรครับ เพราะว่าดัชนีปรับตัวขึ้น ราคามาถึงจุดนี้เราปิดออเดอร์นั้นซะ เราก็จะได้กำไร นะครับ ในทิศทางตรงกันข้ามกัน ถ้าเรามา buy จุดนี้ครับ หนึ่งจุดศูนย์เก้า นะครับ เรา buy แต่ราคาระยะเวลาผ่านไปราคาปรับตัวลงถึงนี่ครับ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด เรา buy จุดนี้ราคาปรับตัวลงเราขาดทุน นะครับ ในกรณี sell ละครับ ถ้าเรา sell ที่จุดนี้ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ โดยประมาณนะครับ ระยะเวลาผ่านมาดัชนีปรับตัวลงครับ ถ้าเรา sell แล้วราคาปรับตัวลงเป็นยังไงครับ เราได้กำไรครับ แต่ว่าถ้าเรามา sell จุดนี้ เราคาดการณ์ว่าดัชนีจะลง แต่ดัชนีมันไม่ลงมันปรับตัวขึ้นครับ เราก็จะขาดทุน เห็นไหมครับ การซื้อการขายในตลาด FOREX นั้น มีโอกาสที่เราจะได้ทั้งกำไรและขาดทุนเสมอนะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องคาดการณ์นะครับ ให้ใกล้เคียงหรือว่าใช้หลักการในการวิเคราะห์ก่อนทำการซื้อขายเสมอนะครับ จะต้องวิเคราะห์ให้ดีว่างั้นว่าราคาหรือว่าดัชนีมันมีโอกาสที่จะขึ้นหรือว่าจะลงเพื่อที่จะลดการขาดทุนให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ นี่ก็คือหลักการง่ายๆนะครับว่าเราทำกำไรนะครับ หรือว่าการเกิดกำไรแล้วขาดทุนนั้นเกิดได้อย่างไรในตลาด FOREX นะครับ Buy ราคาขึ้นได้กำไร ราคาลงขาดทุน Sell ราคาลงเราได้กำไร ราคาขึ้นเราขาดทุน แค่นี้เองนะครับ